สวัสดีครับกลับพบกับผมอีกครั้งกับ w a t e f u k Cash and Review นะอ่าวันนี้ก็มาจะทำการรีวิวเกมฮอนนะซึ่งตอนนี้ก็มาครบทีม5นะครับวันนี้พิเศษนิดหน่อยสเปเชียลนะฮะก็ฝั่งนู้นจะมีเอ่อเอมโอวาเดนและพิเดเตอร์นะครับคุณแฟนทักไทยคุณผู้ชมทางบ้านนะยครับคุณโอมเลยครับสวัสดีครับโอมสวัสดีครับเออไอโดไอโด้ทักทายคุณผู้ชมทางบ้าน่อยดิไอฟฟอมเลยไปทันไ่เฮีย ฟอมเล่นแทงไอเหี้ยมึงรีบเลือดแทงมาเร็วบอกมันตอนห้าพี่ตัวใหญ่นะแทงมันดิแพนด้าโมเมียวแทงโป้งไอ้สัตว์ไอ้สัตว์บอกควายเอ้ยนะทีมมันก็จะมีมามิโดนะครับเบบโบฟาโลอิมโลวาเดนพีเตอร์ครับทีมผมจะมีอามาดอนนะครับเอ่อแดมเปอร์นะครับชาร์โลเบดแพนด้านะฮะ เออในห่าวนะกีว่าเ้ยเฮ้ยไหวอยู่นะเว้ยแฟร์แทงกหนักๆี้อแทงหนักกับกูเลยี้ี่ะแบบอึดๆอ่ะขึ้นสองอ่ะไอโอมเลดแล้วอ่ะเฮียฟอร์มนาเมทแล้วอ่ะมีลีทีมครับโอ้โหไม่มีเลยไีกิวถุยสครับสวัสดีครับผู้ชมครับสวัสดีครับเออสวัสดีสวัสดีเออสวัสดีคุณผู้ชมด้วยอ่ะ กดแทงทั้งทีมเลยอย่างเนี้ยนะแทงสามโอเคนะฝั่งข้างบนผมจะมีชาร์โดเบดแล้วก็อามาดอนตรงการจะเป็นแดมเปอร์นะข้างล่างจะเป็นไดฮาวและแพนด้านะเออชิบหายว่าด้วยนะ See me to play this game เ k อย่างโคมอ่ะ อ่ะกูซีวอยู่อ่ะตอนเนี้ยอ่ะเอาดิไอเจอบ้านนี้มาแนี้มาล้มาละวหนึ่งดอกแม่ไอโดไม่ตีแฟไปฟบลงมาหากูหน่อยเฮียเมื่อกี้ไอ้มามิดอยังมาหวาดไอ้สัตว์ไอแก่พอเพียงอ่ะอากูเลยทีเดียวนี่ shadow pet เขาเอา barzer มานะนั่นไงไปแล้ว f o โ l ่ นี่น้าขี้ดะะักกับชาร์โ w เบรแล้วเฮ้ยยังโง่ด้วยแกแทงมันเยอะไปบอกว่าเฮียเออเน,นี่ยบวกกันมันเชื่อกูทีมันก็มีแรงอ่ะแรงตัวเดียวเฮียกูเลยนะตอนนี้ก็โดนหวาดเรียบร้อยนะมาวิดอ์บอกหวานกูางานนี้นะฟังไม,ไม่กระเตื้องเลย ลาทีไปเจ็ดตัวเจ็ดเคอะเจ็ดเคอะอะคือโอ้นะครับทำการบอดลัดขึ้นที่เลนล่านะครับโดยคุณฟอร์มของเรานั่นเองนะโอ้ยเจฟฟอร์มมาฟอร์มเฮ้ยฟอร์มโอ้ยนะครับก็เก็บไปสองแล้วแฟร์มาหน่อยดิเฮ้ยน้อยหน้าข้างล่างไงเฮียขบวนเนี่ย จริงจริงชอบเลยสดไม่ได้ค่านี่กูตึงเลยอย่าตองเอาไม่มีตามไปตามไปตามไปกูต้องรัดช็อตเคียงตีดด้วยต้องรัดช็อตเร็วดิเออเโอ้โหหาไม่ใส่สกิลอะไรทุกอย่างมึงไอ้แฟร์อย่ากหนีกูข้างหลังกูมีคนตาไม้ซะเห็นป่อยปะเห็นยโบได้ปะได้แล้วเว้ยย้อนไงอย่าเพิ่งดิเอยจะโหดไปไหน อ่ะือเลยกูอากือเลยอ่ะเนี่ยฮะเลนบนเขาก็บอกว่าเขาไม่น้อยหน้าเลนล่างนะเราก็แก็ลาน้าพินพันนะโอเคพูดเร็วไปนะเราก็ทำได้นะครับเลนบนครับนาทีที่สิบับมีการฆ่ากิดขึ้นนะเลนล่างฟาดสองนะไอแฟนน้อยหน้าไปไหนเฮียเขาฆ่าไปสองแล้วเวเลนบนอ่ะ วนมาไอสัตว์แฟกลางมาเชียมึงนี่ดูลัดลาแถวนี้นี่เฮียนะตัวอะไรวะเปโปกเปโลแปดโอเคน,นั่นไงเฮียก,กรือเลยวะเก็บเลยนะเว้ยอ่ะไม่ตายวะ่ะ แหลมว่ะแหลมว่ะเฮียโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจะตายเกือบตายกันเก๋ว่องเงยตัดแม่งนะโอ้ยเฮียทไมพูดไม่พอแล้วครับโวยว่ากันงานเนี่ย อ่วุ้นไม่พอแลอ้วโอเคโอเควุ้นไม่พอแนละ้วโอเคครับขอโทษครับขอโทษครับแบบเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆเออนะเกมนี้ถือว่าเล่นกันได้ดีมากเลยนะครับเพราะเปลี่ยนตอนแหลเนี่ยโคใหะให้กูพูดเพาะนะก็ว่ากูตอแหลยัดเกยอะไรอย่างเนี้ยอย่ามึงดูเปลี่ยนไปไวเลยมนะึงตอแหลอะไรการงเงี้ยเนี่ยนะ สุดตีนะยะรายการกูบอกอะไรี้ยคนเขาชอบพี่สัตว์แม่งวันนั้นมีขอให้กูไปรีวิวเกมเกมให้มันเล่นด้วยเกมที่มันจะเล่นด้วยนะเว้ยเหี้ยกูเห็นมีเอลด้วยนี่คืออะไรเอลโอเอลนี่เอลี่เออนี่ invisibility เออได้ไปเอาอ่ะกูมองอย่างไรได้เปลาต้องไปรีวิวโอเโอไอ้เหรอ นั่นไงโอเอลโอเอี่ยอะไรต้อง L O L ดูแล้วเอาเจ็ดเก้ไงเอี่ยตายไม่เหว่ากูทำไมกูบอกว่ามาขึ้นมาหากูเหี้ยแฟวะมาที่กูอยากฆ่าเบปโปะนานานาเหี้ยเหี้ยเหี้ยน่าแม่เหี้ยลิกลักลิกลักเลยนะมึงแป๊บนึงกูติดภารกิจอยู่ไปตรงตรนี่แหละไอ้เหี้ย ป่ากาทิบหายตายนี่มึงไงเนี่ยไม่รอดแล้วมึงเบโบโอ้ไรมึงเล่าปาหลอมึงฆ่าใครวะไปมึงขึ้นอย่างนั้นหน่ยเฮ้ยโอนจูเฮ้ยไม่ได้แดกไงโยมนะก็นาทีที่สิบสามนะคงมุฟาดไป ใชจริงๆเลยเกมนี้นะครับจะใสไหมนะผมว่าจใสแล้วน,นะผมว่านะทุกคนเมาเลยไปหาฮีเดตเตอร์นะเออหาฮีเดตเตอร์อีเหี้ยววิวไปแล้วมั้ยวลแปดไอสัตว์ฟาร์มแบบไม่ไม่ลืมหูลืมตาโอเคนั่นไงนนเงี้ยยดเพื่อนเพียบย็ดตายแทน ขี้อ่ะใช่ฝ่ายบบ้านมมีมีใส่ตะกิวอะไรมันก็ใส่ไปเลยเฮ้ยมันทะลุเกาะมันทะลุแข็งอ่ะทะลุหินเออสกิวอันตรีมึงทะลุหินไอ้ไอฟอมสกิวอันตรีมึงอ่ะทุกตะทุกตะกิวเออทุกตะกิวเลยตะกิวเลยกระโดดทับก็ได้มันได้หมดอ่ะ มือใหม่อ่ะน้องฟอร์มเขาก็เป็นมือใหม่นะเขาไม่รู้อะนะนเขาเพิง่งมาเล่นฮอ <hot S 2> นอนะครับก็ต้องอขอโทษคุณผู้ชมนะที่เล่นไม่ถึงพิกถึงเก่งนะครับไม่ใช่ฟอร์มดิไอแฟเออเฮียน้อง โหจริงๆนะทีมผมโดงๆไม่ต้องไปโดงเหี้ยปล่อยข้างล่างเหี้ยมาตรงกลางกูเก็บรูนน่ะมาเก็บรูนรูน,รนอะไรวะรีเจนเนอเรชั่นยาวยาวาเล่นสู้เดียวอะรอบนี้เมื่อกี้ไม่มีแก้วเลย ออขนาดนั้นขนาดนั้นนะโหดขนาดนั้นน้อนเน่นอนรอบนี้เฮ้ยไปข้าว่าหมดแล้วเฮียไอ้โด่งไวโด่งไงวะน้อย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 อ้าวชุดเดียวอ่ะโชว์หน่อยดิอ่ะโชว์โชว์โชว์เทียมไม่ใช่แล้วโอ้ปัดโทป้าเนี่ยโอนะสมคับล่ำลือจริงๆใส่โลให้ นะพูดไว้ไม <gegen ice> <warfare> ่เสียจริงๆนะเนี่ยเอาจริงๆรก่อนจริงจริงะพ่อหนุ่มคนนี้โอ้โหแบบนี้นะรอนปุ๋ยผู้บงเลยปะบกเลยปะกับเบ๊ปโปเนี่ยไหวได้เว้ยชิบหาย ตัวไวตรงใส่กัดยาวยียวยาวมาคอมจเตอร์มามาๆมามาไปไล่เบเบอร์ต่อนะอดอดอดพระเจ้ามันเกิดอะไรขึ้นปี่ไม่ใช่แล้วนะไม่โปะไม่โปะเทียร์โดนไล่เอสเก้ไอ้ฟองไม่ไปช่วยไอ้ อย่าฟาร์มคลิปต่อนะนั่นไงเยอะแล้วใครจะตามแดงเป้านะะเอาไงดีครับช็อตนี้นะข้างบน,นแบบกูไม่สนน่ะนะกูจะฟาร์มอะ่ะแฝบอก <c oughs> ใ,นในที่ที่สิบแปดนะครับเขายังคงฟาร์มต่อไปอิลูชันด้วยโอ้โหเยี่ยไอ้ดง ไอสัตว์มาน้าไม่มีแค่โอมร้าน่ะมาเลยกลัวไหม,มเคยกลัวอ่ะจะทำเฮียอะไรเออเอมาเลยเฮียเยน่เน่เน่ follow นั่นน,นั่นนั่นว่าเห็นเฮียอมอมเห็นหเห็นปะเอ้าเฮียไม่มาเจ้า ไอ้แฟยาบวกก็เป yeah. ิดเลยนะเว้ยไปเลยชิบหายติดอีอหมดแล้วนะเรียบร้อยเลยหายไปเลยนะนะคลิปนี้ก็ต้องเอาไปลงนะเพื่อโชว์ความเทพถุยสัตว์แม่งอายไว้ลงเวี่ย เฮ้ยเป็นการฟอร์มทีมห้าที่ชนะครั้งแรกไงสัตว์ครั้งแรกของวันชนะแบบไม่หนุกด้วยนะก็ชิปเงินถูกลบไปแล้วชิปเงินถูกลบไปหมดแล้วพีเดเตอร์บอกเนี่ยไม่รอแล้วต้องมีอายุมากกว่าสิบแปดปีเป้ยตัวมาคู่นี้กันละโอ้อะไรอะ ตัวตายเหรอไอ้สัตว์เจ็บมากตรงนี้แปลบ้าอะไรไอ้สัตว์พอได้ปะออกของได้ปะดีแปงขอจริงจริงหดจริงอ่ะมึออกกี่หนี้ตัวอยู่ดีดิ่งสั่งมามาหมดทุกอย่างไอ้กูสั่งมาไอ้เหี้ยเออเขาบอกเขาหมดหมดแล้วไอ้เหี้ยอมกูไหวนะเว้ยแต่คนอื่นเขาไม่เอาแล้วอ่ะแกกูได้เว้ยไป อี๋เปโป้ยังไม่มีอันนี้เลยอ,นนอ่ะยังไม่มีลีมานารองเท้าอาดิดาสอยู่เลยองอาดิดาสแดงเนี่ยแว่าเขาไม่ได้นะครับก็มีตัวฟาร์มนะซึ่งตัวฟาร์มอย่างพีเดตเตอร์เนี่ย <c oughs> มีสกิลฆ่านะซึ่งฆ่าง่ายมากนะครับตีแบบเอาตีหักแบบแม็กเฮดพีะใช่ไหมแทนที่จะมาช่วยเลนล่างในการฆ่านะแต่เขาก็ฟาร์มอย่างเดียวนะก็เป็นผลําไม่เสียเปรียบไป นะก็มาดูกันว่าจะชนะหรือแพ้นะครับตาน,นี้นาะทีที่ยีนะ่สนะิเอ็ดนะนะอ่กับสกอร์ยี่สิบสองต่อสองนะขาดหรือเปล่านะนี่ก็ไม่แน่ใจอาจจะเกิดการพลิกขึ้นก็ได้นะครับามาดูกันต่อมึงเห็นตรงนั้นปะโอ้เยเห็นดีเชี่ยโอ้โหยี่ฟอร์มฟอร์มอยู่ไหนวะเยี่ออมป่ามาแล้วน่ะโอมาดูดิโอ้าาโอยี่ออมสไกร ทีมงดูมันมีไอยบอกว่าน่ะกูเสียวมากเลยแบ้ยอาตังเลยไม่ออกว่าไอ้ตังยังออกพัฒนารองเท้าแดงเนี่ยยังไม่มีอะไรเงียไปในป้ายในป้ายอ้สองสองโอเคคิวอีนะเดี๋ยวนะก็มีเพื่อนในทีมบอกอ่อดูเวลาครับสองสองสองสเนี่ยดูดูดูคิวสองสองครับสองหมดย็ดเก้แ้โอเคผ่านไป ใจนิดหน่อยเฮ้ยไอตดงไม่กีต่ครับจะหมดแล้วน่ะโอมแล้เวล้าเม่นอ่ะสิบวิครับอินอินเทนไออีดคือมันเพียบมามอ่ะเพียบเลยมาดิมาดิยอ้๋โอ้ยยืนนิ่งเงียอะไรไอตดงมาโถษไอ้สัตว์โคยังรอจังหวะนี้อ่ะไอ้สัตว์ โอ้โหเยอะผมมันกลับอัางกวางติไม่ใช่แล้ววีเดเตอร์เยอยไปอย่างเร็วอะชิบหายไอ้เยอยแม่งยังกากอะดันเปียดดันเปียดดันเปียโอ้ยไม่ลดเลยวะเฮ้ยลดแล้วเว้ยบวกเกาะนิดหน่อยนะตีเลย The Tower. ฟาร์มเนี้ยคือผลของการฟาร์มแล้วไม่ช่วยกันนะเนี่ยบวกกันสี่ห้าแพ้ไป <c oughs> นะก็เล่นเนี่ไม่เน้นให้ฟาร์มเยอะนะเน้นให้ช่วยกันคิวนะจะเวิร์กกว่านะทำงานกันเป็นทีมเล่นทีมห้าต้องเล่นเป็นทีมนะไม่ใช่ว่าสี่ห้าปะทเรียบร้อยเฮียี่ยใครแตกอะอะไรโจ มาล่าจันจอใครแตกอ่ะงานเนี้ยองสลักกูเฮ้ยช่วยหน่อยดิป่าโทษไปตายว่ะมันม่ปาได้ได้หายัดใสอยากเห็นอย่างสามสามสามเออแรงแลมไอฟอร์มเริ่มเล่นดีแล้วเวยนะเริ่มเร็วอะ อย่างนี้เลยอย่าเลยเ่มข่าขาเล่มเข้าขาลนะฟอร์มทีมฟอร์มทีมนี่ไม่มีไอพีเลยเนี่ยนะ <c oughs> นะทีมผมจะมีคนคนเก่าอีกคนนึงนะเชื่อว่า,าคุณพีนะซึ่งเออเขามีธุรกิจส่วนตัวนะก็ <c oughs> <c oughs> ไม่ค่อยมีเวลาเล่นกับพวกผมนะครับนะเขาแบบโตแล้วนะเป็นผู้ใหญ่แล้วนะถโอยี่สับแม่งเด็กอี่ยผู้ใหญ่ติกไหน มึงดูี้ี่ขายของทุกวันไหนสัตว์แม่งขายของไม่รู้มันว่ารู้มันมีธุรกิจอะไรไม่รู้ของมันอ่ะไอ้เหียทำกับพ่อกับแม่มันขายตรงไม่ไม่ไม่ใช่ขายตรงเว้ยเป็นธุรกิจของครอบครัวป้ามันขายของไอ้ก็นั่นแหละมันจะขายทางเว็บมันทําเว็บขายอ่ะไอ้เียอะไรทั้งอย่างเนี่ยขายทางเว็บอ่ะอประมาณนั้นอ่ะแบบอยู่ในเวิร์ดเวิร์ดเพจอ่ะแล้วก็เอาเอาเอาของอะไรไปโพสอ่ะแล้วก็ติดต่อมาอย่างเงี้ยเออแล้วก็ส่งลิงก์ไปโพสไปเรื่อย สั่งอ่ะสั่งอ่ะเออก็ดีนะเว้ยไม่ต้องเขียนเว็บเองที่เราปั๊มลงในนั้นซะไม่ต้องเสียตังค์นะยังไงวะเนี่ยมันจะมีเว็บไงเป็น word press อ่ะเว็บไม่รู้รู้ไม่ไอฟอร์ม e ยังไงเนี่ยอ๋อชิพายยังไงเนี่ยไอ้ยไม่ขึ้นอ่ะอ,อ๋ไม่คุยอะไรกันนะโอ้ด oh, ิส c o n n e c t ครับ ตอนนี้เขาจะดิสคอนเนคไปแล้วจังหวะนี้มันนะขึ้นเลยดีไหมอ่ะเราเราเราต้องเล่นอย่างมีเกียรติขนาดนั้นโอ้โหเยี่ยอะไอเขาเข้ามาอเขา้ามาไอเขาเข้ามาให้เขาเข้ามาเครียดลิงไอสัตว์โอ้โหรวยกันขนาดนี้ไม่ซื้อลิงอีกเหรอวะอย่าเพิ่งเว้ยกูขอกูขอกูขอเอาของมัน เฮ้ยอย่าพึ่งไอ้โอมเี้ยนี่กูสั่งซื้อลิงให้ละอย่าพึ่งดิกูซื้อนกให้อย่าพึ่งของเนี่ยแมตติโอเนี่ยได้แล้วคุยเหอะนะกูตัวกูอยู่ในป่าเนี่ยเนี่ยกูขอแค่นี้ไอ้เหี้ยเนี่ยมาเลยได้ละอ้าวชิบหายนี่แเเฟ่้องแเฟ่ คิดว่าคงไม่ต้องไปกันแล้วใช่ไหมเฮ้ยบวกได้นะเว้ยบวกได้ฮะได้แล้วเว้ยโอ้โหเขี้ยวอยู่อย่างไกลอ่ะไม่ได้แดงแล้วกูสลัดโคนวิ่งมาเขาวิ่งมาเขาวิ่งมาแล้วก็ยังได้อยู่กูเปิดได้ไงีิกูแทงไปมาอ้สัดว์มาเยอะยังไปไหนล่ะนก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 โอมนกนกเอาไปเดี๋ยวดี แชมเปี้ยนเลยว่ะโอย้ยสิตคแม่งกูฆ่าเท่าไหร่วะเนี่ย 14, ส,ส,ย14ส,ยสัตว์ฆ่า4แอสซิตสต์14ฮะแม่งซิตเยอะสุดละไอ้เนี่ยอ้าวรู้สึกยังไม่ค่อยระคายผิวพวกคุณเลยนะครับเนี่ยอะไรของเขาครับมามิ้อนี่คุณปล่อยสกิลแรกของคุณเนี่ย มาโธ่บ้าไปแล้วมึงซ่าไปแล้วไอ้สัสเฮียยังโหดอ่ะตายกันด้วยตายอยู่เฮียโอ้ยอ่ะตายแล้ะเฮียไอ้สัสกูพ่นพิษไปแล้วนะกูพ่นทำลายแล้วเว้ย ตายไอ้หียไอ้หียไอ้รอดเว้ยเจยอดาเนี่ยสัตโคไอ้ยียโอ้ยยิงได้อัี้ยิควเ้ยไม่ใช่แล้วหรอควเ้ยแม่งยี่คุณนึกตายเ้ยโคยว่าสัตว์จะิว่ไม่คุณรุนให้ตายเลยนะเว้ยยีสัโคตรยี่สัตวงไอ้โดมา่นี่สัไองอ้นวะ ออกมาซ่ากับเธอน่าเหี้ยไม่มีรอดเว้ยเหี้ยได้ไงวะโคู่ชีดงบ้าไปแล้วอ่ะคุณกำลังเทพวกอะไรผมเนี่ยเหี้ยข้างในนั่นโอ้ยสัตว์กูยังออกครูเดียวไม่ได้เลยเนี่ย ชิบหายการนี้บายๆทัดเฮียรอดรอดไอ้ออมยิ้กูหน่อยพระเจ้าบทประธานในฮาวมาช่วยผมด้วยยัดเก้ทำยังไงเรียดเรียดเรียดอันนั้นๆๆดาบเขียวบ้าไปแล้วนายเจอดาร์กโซนก็ไปไอ้สัตว์ไม่ได้แดกเลยสัตว์มึงพัดออเยี้งอะไรคอนซีด เด็กแค่ยิ่ยาว์ก่าเกียน์เลยวะมุ่งเยาว่าเกียนเด้อไอ้สัตว์ไอ้คอนดีนอ่ยมึงอยากควรถึมึงอยากมันดียิ่งได้ครัก็คอนดีไปเลยครับกับนาทีที่30เป๊ะนะครับสกอร์สามสิบหกต่อหกนะครับโอ้โหนะฮะสวยงามไปโอเคสวัสดีครับผมเฮ้ยสวัสดีเพื่อนๆหน่อยดิ สวัสดีครับซิวเกนอ่านะสวัสดีครับ